ที่บ้านใครมีเหรียญสิบบาทรูปช้างชนกันแบบนี้บ้างครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเข้าอยู่เหรียญละ สี่พัน นะครับ ดูง่ายๆนะครับ ดูแค่สองจุดก็พอนะครับ ใครกลัวจำไม่ได้ก็กดบันทึกคลิปนี้ไว้ละกันนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะ ดูพศนะครับ อ่า ปีสองห้าสามเก้านะครับ ต้องสองห้าสามเก้าเท่านั้นนะนะครับ ถึงจะได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ อ่า พลิกแบบนี้ พลิกแบบนี้นะครับ เห็นไหม พลิกแบบนี้หัวก้อยเขาจะกลับกันนะครับ มาหัวก้อยเขาจะกลับกันแบบนี้นะครับ ใครเจอแบบนี้นะครับ ผมรับเข้าอยู่ สี่พัน นะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีบริการนะครับ ขอผิวเดิมๆนะ ขอผิวเดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆเป็นยังไงนะครับ เป็นแบบนี้นี่เห็นไหมจะเงาๆหน่อยเห็นไหมนะครับ จะเงาแบบนี้เลยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ แบบที่ผ่านใช้แบบเนี้ยผมได้เยอะละนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแบบนี้ก็รับอยู่ประมาณหลักหลายหลายร้อยนะครับ อ่า หลักหลายหลายร้อยนะครับ จนถึงหลักพันก็แล้วแต่สภาพแล้วกันนะนะครับ แต่ผมอยากได้แบบเนี้ยนะครับ ผิวเดิมๆแบบเนี้ย ใครมีแบบนี้ดีเลยนะครับ ชอบเลย แต่ถ้าเอ่อมีมีไม่ถึงสภาพแบบนี้ มีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ราคาจะเอ่อไม่ได้เท่าแบบผิวเดิมๆแบบนี้นะนะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีบริการทุกๆคนนะครับ